มาครับท่านผู้ชม Sons of the Forest นะครับ เป็น Forest ภาคใหม่ เป็น The Forest ภาคใหม่เลยครับ ก็เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ นะฮะ คนป่ากินซอยจุนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าจะมีอะไรให้เราเล่นและน่าสนใจบ้างนะครับ คือบรรยากาศเนี่ยนะครับให้ความเป็นนี่มากเลยเซนติเนล มีใครรู้จักเกาะเซนติเนลบ้างครับ ที่มีคนป่าที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ เราจะลอง roleplay เป็นเกาะเซนติเนลนะครับ เป็นบุกเกาะเซนติเนลนะครับ สามารถกด D เพื่อเลื่อนดูได้ว่าเรามาทำภารกิจอะไร น่าจะมาตามหาคนหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มีแผนภูมิของ map ด้วยนะ โอ้เหมือนรอย เหมือนเราจะโดนยิงนะครับ เหมือนเป็นรอยกระสุนเลยนะฮะ โดนใครยิงเลยเนี่ย คนป่า ไม่น่าใช่คนป่านะ รอยกระสุนขนาดนี้นะครับ เฮลิคอปเตอร์ตกละ ห้อยหัวต้องแต่ง ลงยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย รอดด้วยว่ะ มีคนรอดนึกว่าจะเหลือคนเดียวซิ คนนี้ชื่อเควินป่ะ คนที่ช่วยเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ๊ย เอ้า ใครล่ะนี้ จะยิงเราด้วย ไม่ตายด้วยนะ เอ้า เหมือนจะฆ่าเราแต่เขาไม่ฆ่า แต่เอาเรามาปล่อยทิ้งไว้พร้อมกับกระเป๋าด้วยนะ โอ้โห โอเค ให้ของสครบเลย โอเค นี่คือ เอานี่ไงเควิน ตื่นตื่นเพื่อน ขึ้นมา นี่คือผู้ช่วยของเรานะครับ ที่จะ มาให้เราไม่เหงา ในป่าแห่งนี้ <laughs> สภาพ เดิน เฮ้ย จะได้สติไหมเนี่ย โห เลือดออกเลย ไอ้ตื่นไว้เควิน <laughs> ไปแล้ว โอเค เราสามารถสร้างเควินได้นะครับ เอากระเป๋า เอาไอเทมไปเลยครับ เคลียร์ไปพัก ให้ตามฉันมาก่อนแล้วกัน โอเค ตามฉันมานะ เอาสั่งเควินด้วยกระดาษ เอาไป เปิดกล่อง โว้สู่ของเต็มเลย ไม่รู้อะไร เก็บไปก่อน กดไอเพื่อดูกระเป๋า อู้ นี่ไง มีมีดเหรอ ถือมีดได้ ถือมีดไปก่อนแล้วกัน นี่คือของที่ตกมาจากฮอนะครับ ระเบิดเหรอ เฮ้ย เป็นเล่น ระเบิดอย่างนั้นเหรอ ดูดิ ใช้ระเบิดได้ปะ กระเป๋าโคตรกว้างเลย ระเบิดอย่างนั้นเหรอ ทดสอบหน่อยละกัน โอ้โห ควานระเบิดเจอระเบิดควางไปไกลแล้ว แล้วเราจะไปไหนล่ะเนี่ย ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ งงๆอ่ะ มีกล้องนี้กล้องหนึ่ง เอาเป็นว่าสำรวจแล้วกันว่าในภายในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไม่คิดจะปักหลักปักฐานอะไรเท่าไหร่นะครับ โอ้ต้องปืนนี้ต้องไปหาใช่ไหมเนี่ยโอเคเควินตามมา โหป่าเปิดทำอะไรสมจริงเลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เดินทะลุตรงนี้ไปกัน แบบว่าไม่มีจุดหมายฮะสำรวจไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าการที่เราหลงป่านะครับการเลาะริมน้ำไปเนี่ยจะดีที่สุดนะครับเพราะเราจะเจอ คนนะครับที่อยู่ริมน้ำ ยกตัวอย่างเช่น คนป่า เฮ้ยเราสามารถเก็บพวกเบอร์รี่ได้ด้วยเนี่ย โอ้เก็บแล้วกินเลยเอา โดนอะไรโอ้ นกเหรอโดนนกจิกเหรอ มีเห็ดด้วยนะครับเอาละความสนุกอยู่ตรงนี้ฮะกินเห็ดเข้าไปจะเป็นยังไง โอ้ สภาพ เฮ้ยเราเจออะไรข้างหน้าไม่รู้ฮะ เป็นเหมือนแบบรถเก่าอ่ะ มันมีซากอารยธรรมที่นี่ด้วยเหรอ มันเป็นรถกอล์ฟเลยอ่ะ ไอ้รถนี้มันอยู่ที่นี่ได้ยังไง เราเดินมาตั้งไกลแล้วนะเหมือนเราจะต้องใช้ชุดฉุกเฉินก่อน เปิดเดินมาตั้งไกลแล้วเพิ่งจะเปิดชุดฉุกเฉิน โอเคมี GPS ที่เราสามารถดูแผนที่ได้ว่าเราอยู่ที่ไหน แล้วเรากำลังจะเดินไปที่ไหนใช่ไหม เหมือนเราจะมีจุดหมายข้างหน้านะ เป็นสีฟ้าฟ้าไอ้น้ำเงินน้ำเงิน ข้างหน้าคืออะไรอะเขียวๆอะ เราลองไปก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าคือจุดหมายอะไรมีรถเหมือนที่เราเจอตอนแรกรถอะไรไม่รู้ แล้วก็มีถ้ำอย่างนั้นเหรอ โอ้โหถ้ำเล็กมาก ถ้ำน้อยเลยแบบถ้ำ อ๋อเรามีหน้าครับ ที่เราสามารถคราฟสิ่งต่างๆได้ อ๋อข้อมูลเอาตัวรอดนะครับ สามารถใช้กิ่งไม้ครับเป็นนู่นนี่นั่นได้ ที่นอนบ้าน ถามว่าจะคราฟไหมเอาไหมอ่ะอยากสำรวจ จะว่าไปเราก็ไม่ได้เจอคนป่าง่ายขนาดนั้นเนี่ยนี่เดินที่ผมเดินหานี่คือเดินหาคนป่ากินซอยจุเนี่ยอยากเห็นว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นึกว่าเกาะเซนติเนลจะโหดร้าย เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ย ลิงเหรอ เฮ้ยเอาโจมตีเราด้วยเฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนคนอะ อะไรอะ ปีนต้นไม้ด้วยลิง เควินหน่อยมาเดี๋ยวมันกัดเอา น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่คนป่าใช่ไหม กลางคืนมีอะไรโอ๊ยโอ๊ยตกใจตกใจ ตกใจอะไร อะไรวะ โอ้มันตามมาแล้วเหรอ เอาสักหน่อยสิมาเอาสักหน่อยมา มาดิมาดิ มาดิ come on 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 เอาดิ เอาดิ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  สู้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  อ้าว อ๋อ สภาพเอาตายง่ายจังเหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมอยู่ดีๆก็ถูกท่วงน้ำ ข้างๆเป็นโครงกระดูกแล้ว ขึ้นสู่ผิวน้ำ โอ้โหอยู่ๆก็ถูกถ่วงน้ำเฉย ถ้าเกิดเราตายคือเราถูกถ่วงน้ำใช่ไหม คำถามคือเควินอยู่ใส่ อะไรเนี่ย กระเป๋าเราเหรอ กระเป๋าเรายังอยู่อีกเหรอ โอเค ของอยู่ปะ ของอยู่ครบเลย ขวานโอเค ได้ยินเสียงเพลงอ่ะ เฮ้ย อ๋อ คือคนมีคนมาตายที่นี่นะครับ ปิดเพลงก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เลิกๆของเต็มเลย โอ้ชายฟังนี่มันดีจริงๆขนมขบเคี้ยวโอ้ยเควินคิดจะมาเข้ามาจากไหนวันนี้ หลอนอ่ะ โอ้ ของเต็มเลย อันนี้คือตายแล้วใช่ปะฟันได้ปะ โอเคฟันไม่ได้ แต่สามารถเก็บนาฬิกาเขาได้ นี่คือเป็นอะไรตายไม่รู้ฮะ อุ้ยเก็บเงินได้ด้วยเนี่ยเงินทำอะไรอ่ะ ดีๆก็มีเงิน เราจะกลับเข้าสู่ป่าใหญ่อีกครั้ง เพื่อตามหาคนป่า บางทีการเล่นคนเดียวเราเล่นกับเควินนี่ก็หลอนเหมือนกันนะครับ มันเดินตามเราแล้วแบบ อยู่ดีๆก็โผล่มาหันไปสะดุ้งทุกที เดินตรงเข้าป่าเจอไอ้ตัวนั้นแก ไอ้ตัวที่ไปฆ่าเราเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ยุ่งแล้วกันนะที่เกียจไปว่ายน้ำมาใหม่อ่ะเราสามารถล่าควางได้ปะเราวิ่งตามทันปะ นุ่งควาง ขอสับทีโหเหนื่อยแทนว่ะ นายคอนลองตัดต้นไม้ดิ โอ้ โห เอาเรื่องเนี่ย การตัดต้นไม้ผสมจริงนะมีแบบล่องลงไปด้วยนะ ล้มไหมอะล้มไหม เฮ้ยไม่ล้มมาที มันต้องตัดอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ เน้นสมจริงเหรอ ต้องตัดแบบว่าให้ทดรอบทางเงี้ยเหรอ ตัดฝั่งเดียวไม่ได้ด้วยนะ อู้ ล้มนี่เพื่อนล้มล้มโอ้โหโคตรสมจริง โอ้โห ซึ่งต่างจาก Minecraft โดยสิ้นเชิง อ่ะอันนี้ใช้แบกเหรอ โอ้มันใช้แบกอย่างนั้นเหรอ โอ้เราสามารถสับท่อนได้ด้วยนะ โอ้โหทำเป็นแหลมได้ด้วย Amazing โอ้ยทำเป็นรั้วบ้านได้เลยเนี่ย ว้าว โอ้ อ่ะเอาหัวลงเลยด้วยเหรอ สับงั้นสับด้านบนได้ปะ อ่ะอ้าว ไปใส่แล้ว เราเริ่มหิวกันแล้วขอดูดิมีอะไรกินบ้าง MRE ดีของกินอาหารทหารขอซัดหน่อย บึบโอ้โหเพิ่มเยอะเหมือนกันเนี่ยขอซัดน้ำกระป๋องหน่อย สดชื่น โอเค เหมือนจะมีอาการง่วงนอนด้วยนะแต่ไม่นอน ภารกิจตามหาคนป่าในเกาะเซนติเนลยังไม่สำเร็จอะนอนไม่ได้ ขอเห็นหน้าคนป่าให้ชื่นใจหน่อย นี่เข้ามาเล่นเกมนี้เพื่อตามหาคนป่าเลยเนี่ยอยากเจอ ไหนจะมีแบบสามขามีตัวนู้นตัวนี้อีกเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้เราเดินมาไกลมากๆอะเนี่ย ไม่มีวี่แววของคนป่าเลย ผมไปดูคลิปหนึ่งมาไว้ท่านผู้ชมถ้าไหลลงเขาแบบเปิดหนังสือนะครับ มันจะไม่เจ็บ ก็บอกว่าให้เปิดหนังสือ ระวังสไลด์ลงไป มันแก้บั๊กยังวะน่าจะแก้แล้วนะ เปิดบุ๊กระวังสไลด์มันจะไม่เจ็บไม่เจ็บมันจะไม่เจ็บไม่ป่วย ได้อยู่ปะเฮ้ยได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ท่านผู้ชม บั๊กนี้ยังไม่ถูกแก้เลยเนี่ย สไลด์ดิวู้สไลเดอร์ เควินลงมาไงอะ <laughs> ข้างหน้านั้นใช่เรือไหม เหมือนเรือเลยลองไปดูดิ เรือจริงๆด้วย มีอะไรมั้งอะ โอ้ก้อนหิน มีถังน้ำมันนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมดูจริงๆแล้วที่ผมไม่เจอคนป่าเพราะว่าผมเลือกโหมดเล่นแบบปกติวะหรือมันจะต้องเลื่อนแบบโหมดยากปะ ถึงจะเจอคนป่าอะไรเงี้ย อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะเควินนะ โอ้เฟี้ยงหัวเควินได้ด้วย <laughs> ในขอไปลองเริ่มเกมใหม่แบบยากเฮ้ยเดี๋ยวนะใครวิ่งมา เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่มัน สามขาในตำนาน ว้าวเขากลัวเราไหมอ่ะ เขากลัวเราเขากลัวเราไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร นี่สามขาในตำนานถ้าเราวิ่งไล่เขาเขาจะหนีเราปะ เราไม่ทำอะไร เขาวิ่งหนีนะครับ วิ่งหนีไปแล้ว ผมไม่มั่นใจว่าผมต้องเล่นแบบยากหรือเปล่านะครับผมถึงจะ เห็นคนป่าเพราะว่าวิ่งไปตั้งไกลก็ยังไม่เจอเลยอะแต่ว่าเห็นสามขาเต้นโชว์อยู่นั้นอ๋อ เขาแบบเป็นท่าไล่ลำนะครับเพื่อที่จะแบบว่านี่เรา ค่อยๆเข้าไปใกล้ๆเขาโอ้โหไล่ลำ ขอจบไปภาพนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่เจอคนป่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลองแบบยากดูนะครับคิดว่าน่าจะได้เจอคนป่าครับเราวิ่งตามเข้าไปเราสามารถเอาสามขามาเป็นเพื่อนเราได้ด้วยนะ โอ้โหดูว่าจะวิ่งมาชาร์จเราตกใจหมด โอเคบ๊ายบาย เควิน โอ้โหสภาพหัวแตกตั้งสาคลิปเลย